ทุกคนคิดว่าผมล้านมากจริงๆ แต่แม่งรัวแบบวันหนึ่งประมาณ ยี่สิบ คนอะเพื่อนบราซิลตั้งฉายาให้ว่า Tinder Boy อะแล้วเราก็ปิดม่านแล้วก็ปิดไฟ แล้วเราก็เริ่มได้ยินเสียงแบบ
เขารู้ไหมว่ามีเราอยู่ตรงนั้น
เขาไม่รู้ สักพักได้ยินเสียงแบบนี้เว้ย คนอื่นก็จะนวดตอนบ่าย เขาก็เลยให้เราอะไปนวดตอนห้าทุ่ม เขาก็ให้เรานอนนางก็เปิดผ้าเช็ดตัวเราออกมาเว้ยสี่มือมันก็ลงมาตรงนั้นเลยกำลังสาวเลยกำลังแบบโอ้ยฟินมาก
Really สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Really วันนี้นะครับต้องบอกเลยว่าผมอยู่กับยูทูบเบอร์สายท่องเที่ยวท่านหนึ่งที่ต้องบอกว่าโด่งดังมากๆถ้าใครไม่รู้จักผมจะพูดกับคุณว่าไปอยู่ไหนมา คุณต้องเคยดูแน่ๆรายการนี้ครับเฉียงไปอยู่ไหนมาครับพี่เฉียงสวัสดีครับ
เออ สวัสดีครับ
สวัสดีครับโอ้โห
ผมต้องแนะนำตัวไหม
โอ้ยแนะนำก็ได้ไม่แนะนำก็ได้ใครก็รู้จักเอาเลยฮะ
ขอขอนิดนึงนะครับ ครับ สวัสดีครับเฉียงเฉียงไปอยู่ไหนมา ครับผม
นี่เอาต้องเสียงนี้ด้วย
ใช่ บางบางวันมันก็ขึ้นไม่ถึงอ่ะ
เพราะว่าบางทีมันมันแหบอะเนาะข้างในอะเนาะเออแต่มันเป็น character มันเป็น
<laughs>
concept ของรายการของเรา
ใช่ ครับผม
อันนี้ต้องถามกันหน่อยว่าจริงๆแล้วจุดเริ่มต้นเนี่ยการทำคอนเทนต์เที่ยวต่างประเทศมันเริ่มมายังไงพี่
จริงๆ เมื่อก่อนเป็นพิธีกรท่องเที่ยวช่อง Travel Channel Thailand
ครับ อ่าฮะ
แต่ว่ารายการมัน
เป็นรายการทีวี
ไปแล้ว
อ่าเป็นรายการทีวีใช่ไหมอือฮึ
ใช่ใช่แต่ก็เลยเหมือนแบบเที่ยวต่างประเทศมาตลอด แต่ว่า
ครับ
ไม่ว่าเที่ยวกี่ปีก็ไม่มีความรู้ยังไง ก็ไม่มีความรู้อย่างนั้น เมื่อก่อนเป็นแบบพยายามที่จะพูดว่า ภูเขาไฟฟูจินะครับ มีประวัติยังไง
อ่า
กำแพงเมืองจีนเกิดขึ้นได้ยังไงอะไรเงี้ย
อืม
แล้วมันไม่เข้าปากพี่
อืม
อืมมัน
เราก็เลยต้องยังไง
มันก็ฝืนทำมาเรื่อยๆจนถึงพอมาทำช่องตัวเองก็ยังเป็นอย่างนั้นอยู่
เออ ครับ
แต่ว่า
อืม
มันก็รู้สึกว่าทุกครั้งที่ทำแล้วมันทุกข์มันทรมาน เพราะแบบบางทีกลับมาแล้วอ่ะก็ยังไม่รู้ว่า
อืม
เอ้ย กูไปที่ไหนมาอะไรเงี้ยหรือว่าเขียนเพจก็แบบมาหาทีหลังว่า การขึ้นรถไฟอะไรต้องทำยังไงโดยที่กูก็ไม่ได้ขึ้นรถไฟ แต่ว่าเหมือนแบบสาระแนไปบอกเขาอืมแบบรับบทผู้รู้อืมแต่จริงๆไม่รู้อะไรเลย
อ่า เออเออเออเข้าใจ อ่า
จนถึงวันหนึ่งก็เลยแบบอะอย่างเมื่อก่อนไปเที่ยวทะเลอย่างเงี้ย
ครับ
ฝนก็จะตกตลอดไปที่ไหนก็จะไม่เหมือนที่เราคิดไว้ เราก็จะพยายามแบบทำฟ้าให้มันสวยตัดต่อนู่นนั่นนี่ทุกอย่างแล้วแบบ
อืม อืมอืม
ทำไมชีวิตกูมันทุกข์ขนาดนี้กับการทำท่องเที่ยว
อืม
ก็เลยวันหนึ่งก็เลยโพสต์รูปฝนตกไปเลยแบบเออกูมาเกาะเนี่ยเจ็ดวันฝนตกเจ็ดวันโดนตก ก็โพสต์ว่าโดนตก เอ้ยแล้วคนชอบ
เออ อืม
ก็เลยเริ่มแบบอ๋อจริงๆ คนอาจจะไม่ได้ต้องการความ perfect จากเราก็ได้นะ แต่เราคิดไปเองว่าเราต้อง
ครับ
perfect อะไรเงี้ยครับเออเราก็เลยเริ่มที่จะเป็นตัวเองมากขึ้นเรื่อยๆ
อืม
จนตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าเออมันเป็นตัวเองมากเกินไปหรือเปล่า
อืม ก็จริงๆแล้วถ้าถ้าสำหรับเป็นคนดูนะเป็น เอฟซี
<laughs>
ที่ดูรายการก็จะรู้สึกว่าเวลาดูรายการท่องเที่ยวของพี่เฉียงเนี่ย
ครับ
จะเป็นการที่แบบไปเหมือนพี่ตัวพี่เฉียงเองก็เพิ่งรู้อะไรใหม่ๆ
ใช่
ณวันที่มาเที่ยวนี่แหละ
ใช่
บางอันบางอย่างคนดูก็เอ้าเหรอมันมีแบบนี้ด้วยเหรอวะมันถึงเลยเกิดคำว่าเอ้า
เออ ไปอยู่ไหน
เฉียงไปอยู่ไหนมาคนดูบางคนก็ดูตามไปก็เออว่ะกูไปอยู่ไหนมาทำไมไม่รู้เรื่องนี้วะ
ไม่ส่วนใหญ่จะเป็นแบบมึงอะไปอยู่ไหนมาทุกคนดูอะรู้หมดแล้ว
ก็รู้แล้วแต่เราไปคนเดียวอะ
อืม
เฮ้ยบางทีมันน่ากลัวนะทำไมเราถึงเลือกที่ว่าเอ้ยฉันจะไปเที่ยวคนเดียว
จุดเริ่มต้นเหรอครับ
อืม
จุดเริ่มต้นเริ่มจากไม่มีใครชวนอะพี่
แรงนะ
แล้วจะชวนใครก็ไม่มีใครให้ชวนด้วย
หรือหรือเราชวนแล้วแล้วเขาไม่กล้าไปเพราะสิประเทศที่เราไปบางทีมันก็ดูแบบ
ไม่ตอนแรกเขาอยากไปแต่หลังๆเนี่ยชวนใครไม่มีใครกล้าไปเพราะเขาดูคลิปเราเขาแบบเขากลัวจะเกิดขึ้นแบบเรา
อ่า อืม
อืมถึงไม่มีเพื่อนยังไงถึงทุกวันนี้ก็ยังไม่มีเพื่อนอยู่
เออ
ไม่ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่น
แล้วนี่เชื่อไปหมดแล้วทุกอย่างเลยงงเลยทีเนี้ย
คือจริงๆแล้วอ่ะมันเป็นคือเฉียงอ่ะทำคอนเทนต์อาจจะไม่ได้แบบเที่ยวร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนเฉียงทำคอนเทนต์แบบ
ครับ
challenge ตัวเองอะไรที่เรากลัวเราจะพยายามทำทุกอย่าง
อืม
ซึ่งเที่ยวคนเดียวมันเป็นหนึ่งใน รู้สึกว่ายากที่สุดในชีวิตที่คนจะทำ
อืม อืม
อืมเราก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยวันหนึ่งเราจะต้องเที่ยวคนเดียวให้ได้เลย แล้วพอเราไปเที่ยวคนเดียวปุ๊บก็ไปง่ายๆก่อนหลวงพระบางพอเราแบบเฮ้ยเราว่าเราไหวเราชอบเราก็เลยอยากจะให้มันยากขึ้นเรื่อยๆจนจุดที่จุดเปลี่ยนว่าเราชอบคนเดียวเราชอบเที่ยวคนเดียวร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะก็คือตอนที่ตัดสินใจลาออกจากสจ๊วตแล้วก็เฮ้ยฝรั่งเขาชอบ
อืม
ไป backpack กันปีนึงอะไรเงี้ยฮะ
อืมอืม
แต่ปีนึงกันมันไม่พอไงเอออาจจะกลัวนานไปก็เลยกูไป
อืม
backpack ครึ่งปีดีกว่า
อ่า
ก็คิดแล้วสองอาทิตย์หลังจากนั้นก็ไปเลยไปครึ่งปี
อ่า อ่า
เออพ่อบอกว่ามานั่งคุยกันก่อนว่าทำไม เนี่ยเขาบอกไม่ไม่คุยตัดสินใจแล้วแม่ก็บอกว่าเอ้ยไปเลยถ้าฉันยังสาวยังมีแรงไม่มีผัวฉันก็ไปเหมือนกันเออนี่ก็อ่ะกูก็ไปเลย
อืม อ่า อันนี้ไม่แขวะพอปะไม่ใช่อะไรใช่ไหมไม่ใช่นะเออแล้วไงอ่ะ
<laughs> นั่นแหละแล้วเราก็ค่อยๆเรียนรู้ที่จะเที่ยวคนเดียวแล้วตอนที่ตัดสินใจไปเที่ยวครึ่งปีก็คือไปอเมริกาใต้
อืม อืม
อันนั้นเป็นจุดเปลี่ยนเพราะว่าเพื่อนอยู่ที่อเมริกาเป็นคนทำแผนให้ทั้งหมด
อืม
ชื่ออีไหมถ้าใครตามเพจก็จะแบบจำอีไหมได้
อืม อืม
ทีเนี้ยอีไหมก็มี plan อเมริกาใต้สามเดือนให้มันบอกว่ามันอะตั้งใจจะไปแต่ว่ามันแต่งงานมีผัวปุ๊บมันก็เลยไปออกนอกประเทศไม่ได้แล้วเพราะว่า
อืมอืม อืม
ยังไม่มีวีซ่ามันก็บอกว่าเดี๋ยวกูจะเที่ยวกับมึงเองแต่ว่ากูไม่ไปแต่กูทำแผนให้ทุกอย่างแล้วแบบทุกวันผมก็จะตื่นมาบอกว่า
อืม เออ
นอนโฮสเทลนี้นะเดี๋ยวนั่งรถบัสยี่สิบหกชั่วโมงไปน้ำตกบราซิลอะไรเงี้ยผมก็จะแบบ
เออ
มึงกูทำไม่ได้มึงจะบ้าอะไรให้กูนั่งรถบัสแบบนั่งรถทัวร์ติ๊งต่องอ่ะ
เราไม่ชอบ plan ของคนอื่นที่มา plan ให้เราเราจะไปไหนก็ไปอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่เราชอบให้เขา plan ให้แต่แบบแต่ละอย่างที่มัน plan มันไง
มันไม่ถูกใจเรามันไม่ถูกใจเราเหรอ
มันไม่ถึงขนาดไม่ถูกใจมันแค่กูทำไม่ได้หรอก
เออเออเออ
แล้วเราก็อีใหม่ก็จะบอกว่ามึงทำตามความฝันกู
เออ
กูก็แบบกูก็ไม่ได้สนิทกับมึงอะไรขนาดที่กูต้องทำความความฝันให้มึงทุกอย่างบอกมึงลองทำดูแล้วมึงจะรักตัวเองมากขึ้น
อ่า
เหตุผลที่อยากไปเที่ยวคนเดียวเพราะอยากจะรักตัวเองมากขึ้นเพราะโดนทิ้งมาตลอดนึกออกไหม
คือยังไงอ่ะ
ก็พอมันมันเลิกกับแฟนมาเรื่อยๆมันรู้สึกว่ากูอยู่ไม่ได้แล้วกูอยากจะรักตัวเองกูอยากจะไม่ต้องมีใคร
อ่าให้รู้ว่าการไปเที่ยวฉันอยู่คนเดียวได้
เออพิสูจน์กูอยู่คนเดียวได้แล้วพอทำตามมันไปเรื่อยๆเช่นแบบนั่งรถบัสยี่สิบหกชั่วโมงอยู่บนรถทัวร์ธรรมดา
เออเออเออ
ก็ลำบากมากเลยนะแต่พอทำได้มันกลายเป็นว่าเฮ้ย เราทำได้ด้วยว่ะเราก็เก่งเหมือนกันนะ
อืม
แบบสภาพแบบเนี้ยที่มันดูลูกคุณหนูหน่อยๆทำไมเรากล้าไปนอนนอนโฮสเทล
อืม
เราก็มีเพื่อนเข้ามาคุยด้วยแล้วเราก็โหดไปเรื่อยๆปีนเขาห้าวันบ้างไปแบบส้วมหลุมบ้างแบบปีนเขาคนเดียวเหมือนทุกอย่างที่ทำอ่ะก็เพิ่งมาดูแผนว่าอ๋อวันนี้กูจะต้องปีนเขากูจะต้องนั่งรถไปเมืองนี้แล้วเป็นเที่ยวช่วงโควิดด้วยมันก็ยากไปืหมดมันก็รู้สึกว่าเอ้ยเราผ่านมาได้เรื่อยๆเราก็เก่งเหมือนกันแล้วทุกครั้งที่ทำอะไรได้ผมก็จะทักไปหาอีใหม่ว่ามึงกูทำอันนี้ได้แล้ว
อืม อ ม อืมอืม
แล้วอีใหม่ก็ถามว่าเป็นไงรู้สึกยังไงบ้างนี่ว่าขอบคุณนะมึงที่มึงให้กูไปทำอันนี้ถึงแม้ว่ามันจะตาม
อืม อืมอืม
แล้วเราก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยมันมีความสุขขึ้นไปเรื่อยๆก็เลยเริ่มแบบ
อืม
เนี่ยน่าจะเป็นสิ่งที่เราชอบเราอาจจะชอบอะไรที่ท้าทายไปว่ายน้ำกับปลาปิรันย่าอะไรเงี้ย
อืม
เออ สนุกนะ
ดีไม่เป็นอาหารมันอะ เอองั้นคนที่อยากจะเที่ยวเริ่มเที่ยวคนเดียวนี้ผมแนะนำนะว่ามีเขาเรียกสิ่งดีๆที่จะพาคุณไปเที่ยวได้อย่างสบายใจแบบ plan ให้เราเลยไปทัวร์กับ artralux ในคอนเซปต์ Customize Travel Experience นะครับที่คุณสามารถวางแผนการท่องเที่ยวของคุณได้เองโดยทาง artralux นะเขาจะคอยช่วย support ของคุณในบริการต่างๆไม่ว่าจะเป็นยื่นวีซ่านะจัดทริปทัวร์ไปจนถึงบริการรถเช่าพร้อมคนขับและบริการอื่นๆแบบครบวงจรเลยอันนี้สำหรับมือใหม่ดีเลย มือใหม่เหมาะ
ครับ
เออซึ่งผมคิดว่า
พี่เข้าเก่งมากเลยอะ
ฮะ
พี่เข้าเก่งมากเลยอะ
หมายถึงสคริปต์
<laughs>
โอเคอ่ะมาคุยกันต่อทีนี้เรามาคุยกันถึงว่า
ครับ
ต้องบอกว่าพี่พี่เฉียงเนี่ยไปมาหลายประเทศ
ครับ
ในแต่ละประเทศมันมักจะมีเรื่องราว
ใช่
ที่เราสุดประทับใจเนี่ยซ่อนอยู่แต่มาอีกที่หนึ่งฮะอาร์เจนตินาแล้วมาบราซิล
<laughs> บราซิลครับ
นี่ล่าสุดผมเพิ่งดูมา เขาบอกว่าประเทศนี้เนี่ยผู้ชายผู้หญิงแซ่บมาก
โคตรแซ่บเลยพี่
มันแซ่บยังไงเล่าถึงความแซ่บให้ฟัง
มันแบบเนื้อนมไข่อ่ะพี่ตั้มชอบผู้หญิงใช่ไหม
อ่าครับผู้ผู้ผู้หญิงมัน
เออผู้หญิงอ่ะผมจะพยายามพูดถึงผู้หญิงแล้วกันผมคิดไม่ค่อยออก
เอ่อ
ก็
อ่างั้นพี่พูดถึงผู้ชายก็ได้
เนื้อนมไข่อ่ะแบบลาตินน่ะเวลาเราดูนางงามอ่ะ
แล้วถ้าผู้ชายล่ะ
ผู้ชายก็เหมือนในแบบอ่ะแบบ
เออ อ่ะซิกแพคแน่นๆทรงดีๆล่ะ
เออ เออทรงดีๆแบบ
เออลูกโป่งที่บราซิลนั่นคืออะไร
เอออันนั้นอันนั้นของเพื่อนเพื่อน เขาส่งมาให้
เออเออแล้วเป็นไงเราไปแล้วเราได้ไปปัดทินนุ่ง Tinder เลย
ผมปาดผมปัด Tinder แต่แต่เชื่อไหมมันจะเป็นคำถามที่ทุกคนอะถามว่าได้มากี่ประเทศทุกคนคิดว่าผมล้านมากจริงๆ
แล้วเราเป็นไง
แต่ผมจะบอกว่าผมไม่ได้เลยผมกลัว
เออวันเราไปคนเดียวด้วย
คือผมอะเป็นนิสัยที่ว่าปัด Tinder ไม่ว่าประเทศไหนหรือว่าปัดใครอะถ้า
เออ
match ปุ๊บอะมันเหมือนมันฟินแล้วมันแบบอ๋อได้แล้ว
เออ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 
<laughs> ก็จะ แบบไม่ต้องได้ก็ได้แล้วพอเราคิดเราก็เริ่มคิดมากไงเนี่ยเที่ยวคนเดียวคิดมากผมคิดว่าถ้าเราจะไปนัดไอ้ผู้ชายคนเนี้ยไปได้กันยังไงอะผมจะเริ่มคิดมากแล้วว่า
อืม
แล้วจะจะโดนบีบคอไหมจะโดนปล้นหรือเออ
โดนปล้นหรือเปล่าเราไปคนเดียวด้วย
แล้วแต่แม่งรัวแบบวันหนึ่งประมาณยี่สิบคนอะเพื่อนบราซิลบอกว่าตั้งฉายาให้ว่า Tinder Boy อะ
เหรอ
มาก
คนแมทเราแบบนั้นเลยเหรอ
โอ้โห match จนจนเหมือนกับกูนึกว่ากูปัด แบบสไลด์ผ่านอะแต่มัน match อะมันแบบ match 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 โอ้โหสวยขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยเสียดายมากครับครั้งหน้าจะไม่กลัวแล้ว
เออ เอออย่าไปกลัวดิอย่าไปกลัวผมเนี่ยทำไม่ได้นะผมไปประเทศต่างประเทศไม่ได้นะคุยเขาไม่รู้เรื่องอะสิภาษาอังกฤษไม่ได้เลย
เออ <laughs> ไม่ต้องพูดเรื่องแบบนี้มันไม่ต้องใช้ภาษาพี่
มันจะมันจะชวน มีไปประเทศไหนที่รู้สึกว่าเออเราไม่หลับไหม
ไม่มีนอนหลับหมด
เหรอแต่ผมทราบมานะเขามีทีมงานบอกว่าไปโฮสเทลที่เปรูอยู่ๆก็มีเรื่องราวให้นอนไม่หลับ
อืม อ่า ใช่
มันคือยังไง
โอ้โหเป็นอีกหนึ่งความทรงจำที่พีคมากนี่ชอบเล่ามากเลยนะเพราะว่าภูมิใจอ่ะที่ได้เห็น
อืม อืม
คือเราจะได้ยินว่าโฮสเทลอ่ะคนมันชอบเอากันใช่ไหม
อ่า
อืม
มั่วๆเหรอ
เอากันในโฮสเทลเลย
ก็คือว่าจะใครไม่รู้กับมั่วๆกันนัวกันน่ะเหรออ๋อ
ใช่สมมติว่าห้องหนึ่งมีหกเตียงก็แบบเอากันสองสามเตียงแล้วก็ก็มี
เขาไม่แยกห้องชายห้องหญิงเหรอ
เขาก็เมาแล้วเขาก็เข้ามาไง
อ่า
เออแต่ของผมมันเป็นห้องรวม
อืม
ผมถ่าย story เลยว่าอุ๊ยโฮสเทลนี้สวยจังเลยแต่ว่ามันเป็นปาร์ตี้โฮสเทลปาร์ตี้โฮสเทลอ่ะมันจะมีพวกผับเล็กๆอยู่ในโฮสเทลมีบาร์มีเครื่องดื่มแล้วคนก็จะมาเต้นกันอะไรเงี้ย
อ่า อืม อืม อืม
แล้วช่วงนั้นนะเป็นข่าวพี่แตงโมเสียชีวิตใช่ไหม
อืม
เราก็เลยรีบกลับมา <laughs> ดูโหนกระแส <laughs> แล้วเราก็ปิดม่านแล้วก็ปิดไฟ
เออกลับมาดูข่าว อืม
แล้วเราก็ดูข่าวจนเราหลับไปก็เผลอหลับไปแล้วเราก็ได้ยินเสียงแบบหัวเราะคิกคักเข้ามาอะไรเงี้ย
เออ
แล้วก็มีคนเปิดไฟแบบในมันจะมีเปิดไฟในโฮสเทล
อืม
ในห้องของตัวเอง
อืม
แล้วเราก็เริ่มได้ยินเสียงแบบ
เขารู้ไหมว่ามีเราอยู่ตรงนั้น
เขาไม่รู้
อ่า
อืม ผมก็แบบอุ้ยตอนนั้นกึ่งหลับกึ่งตื่นแบบเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ยสักพักได้ยินเสียงแบบนี้เว้ย เราก็เลยแหวกม่านดูแล้วมันเป็นเป็นเงาอ่ะเหมือนเหมือนละครเลยมันแบบโอ้โหตื่นตาตื่นใจมากผม ฟินมาก
ฟินด้วย
ไม่
<laughs> โทษนะดูจนจบไหม
<laughs> ผมอะรอตอนจบผมรอแบบ
เออ
happy ending
อืม
ไม่มีพี่มันเงียบไปเลย
โหถ้าเป็นผมนะเปิดมาเลยไฮ
<laughs> ร่วมเหรอ
ไม่ก็เดินทำให้แกล้งอ่ะติดแกล้งอ่ะติดอามอ๋อ
เหมือนรอประมาณห้านาทีรอแบบรอฉาก happy ending อยากฟังมาก
เออ
แล้วมันก็เงียบไปเลย แล้วเขาก็หัวเราะแล้วก็เดินออกไปแล้วสักพักก็เดินกลับมาแล้วแบบเราก็เปิดม่านแล้วไงแล้วแบบ <laughs> ร้อน
เออ
<laughs> แล้วเพื่อนก็บอกว่าเฮ้ยเธออยู่ตรงนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่
อ่า
นี่ก็บอกตลอดเวลา นางก็บอกว่างั้นเธอก็เห็น นี่บอกใช่ทุกอย่าง
แต่ก็มีอีกที่หนึ่งที่ก็มีเหตุการณ์ให้นอนไม่หลับนอกจากเรื่องนี้
ใช่ มันใกล้เคียงพี่อันนั้นนะมันเป็นตอนที่ผมทำรายการท่องเที่ยวไปพนมเปญ
อ่า อืม
แล้วด้วยความที่เป็นพิธีกรท่องเที่ยวอ่ะเราก็จะไม่มีคิวเราเรามีคิวถ่ายเราก็เลยไม่สามารถไปนวดคนอื่นก็จะนวดตอนบ่ายอะไรเงี้ย
ครับ อืม
เขาก็เลยให้เราอ่ะไปนวดตอนห้าทุ่มมันเป็น
มันมันมัน มันจะออกเป็นนับนาบไหมมันมันจะเป็นไงอ่ะ
มันเป็น มันเป็นโรงแรมคาสิโน แล้วตอนนั้นมันใสมากคือเฉียงเป็นคนใสจริงไม่ได้ตอแหลแล้วก็เออไปนวดตอนห้าทุ่มแล้วเปิดเข้าไปอ่ะมันเป็นห้องแบบสวยมากเลยอ่ะแล้วเป็นเตียงหกฟุตอ่ะพี่
โอ้ เออ ไฟมันจะแบบ สลัวสลัวนะเออ
เออก็ตกใจว่าอุ๊ยเตียงหกฟุตดีจังได้นอนด้วย
นอนเดี๋ยวนะนอนนวดยังไงวะเตียงหกฟุตอ่ะ เออ
แล้วคนนวดอ่ะคือผู้หญิงสองคน
สวยไหมอ่ะถ้าจะมองจะ
สวยเลยสวยเลยถ้าเป็นพี่นี่แบบออกมาเป็นคนละเรื่องกับผมแล้วอืม
เหรอ <laughs> แล้วไงต่อ
แล้วเขาก็สครับเราเออก็ไม่มีอะไรก็ปกติแล้วเขาก็บอกว่าให้เราไปอาบน้ำ
เออ อืม
แล้วทั้งสองคนอ่ะก็นั่งรอปลายเตียงเว้ยเราก็ภาพมันแปลกๆเราก็เลยบอกว่าช่วยออกไปได้ไหมฉันจะอาบน้ำเหมือนนางก็ยังนั่งอยู่นี่ก็แบบมึงออกไปกูจะอาบน้ำ แล้วพออาบน้ำเสร็จเราก็คาดผ้าเช็ดตัวใช่ป่ะเราก็ถามว่า กางเกงในอ่ะกางเกงในกระดาษอ่ะเราบอกอืม no need เขาก็ให้เรานอนนอนเสร็จ <laughs> นางก็ เปิดผ้าเช็ดตัวเราออกมาเว้ย
แล้วพี่ทำไม
แล้วสี่มือมันก็ลงมาตรงนั้นเลย
ลงมาที่ของเราเลยอะเหรอ
เออแบบแบบโอ้ my god แบบลงมาแบบ สองมือก็ตกใจแล้วนี่สี่
เออ
เออสี่มือลงมาแบบผัวสาวเลย
สาวด้วย
เออสาวเลย
แล้วไง
แล้วเราก็คิดในใจว่าโอเคไหนๆก็ไหนๆแล้วกูก็อยากลองสักทีนึงเหมือนกัน
อ่า
มันมันเป็นมันเป็นหนึ่งในสิ่งที่อยากพิชิต
เออเออเอาดิเออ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  มันมันก็ควรจะต้องรู้แหละวะเรื่องเนี้ยเออ
เอออ่ะกูก็อ่ะไหนๆแต่สี่คนมันน่ากลัวไปเปล่าวะไอ้สองคนมันน่ากลัวไปเปล่าวะ ก็อ่ะตามไหนตามนั้น
เออ
กำลังสาวเลยกำลังแบบโอ้ยฟินมาก Sir do you wanna have me
อุ้ยแล้วไงต่อ
แล้วกูก็เอ้าถามแบบนี้แล้วกูจะตอบยังไงอ่ะกูก็ไม่มีประสบการณ์มึงรู้ไหมเนี่ยว่าครั้งแรกของกู
เออ เออ เออ
แล้วนางก็แบบสาวต่อ
เออ
Sir you wanna have me <laughs> นี่ก็เออเออเออ
เออ
ก็เลยพูดเป็นภาษาทางการว่า I'm not interested in women ไม่เข้าใจนางไม่เข้าใจสาวอีก
เออ อืม
Sir you wanna have me แล้วก็ทำไงดีวะถ้ามึงไม่ถามอ่ะมึงจะทำมึงจะขึ้นมาครอบเลยอ่ะก็ได้เออ
เออก็ทำก็ทำไปเลยกูไม่อยากตอบเออมึงจัดการไปเลย
มึงขึ้นมาครอบได้เลยแต่ว่ามึงถามไงกูไม่ต้องมึงไม่รู้ทำไง
เดี๋ยวนะ อ่ะมันไม่ใช่แค่นวดมันขึ้น
หมายถึงถ้ามึงขึ้นมาครอบเลยอ่ะกูก็จะไม่ติดอะไร
จริงเหรอ นั่น moment ตรงนั้นอะนะไม่ผมนึกว่าพี่โอเคแค่แบบว่าโอเคสาวโอเคมันเป็นแบบเพราะประเทศประเทศประเทศบ้านเราก็จะมีที่นวดเฉพาะเฉพาะมือ
ไม่มันเป็นหนึ่ง mission ชีวิตว่าอยากจะลองดูอืม
อ่า อ่าครอบก็ได้จังหวะนั้นนะอ่ะ
ก็ปลูกกูไง Sir you wanna have me กูไม่รู้ก็ต้องตอบยังไงไงไม่รู้เท่าไหร่อีกเงินก็ไม่ค่อยมีตอนนั้นก็เลยแบบตะโกนมาว่า
เออ เออ
I'm gay <laughs> แล้วมีคิดภาพคนสาวอยู่พี่ มันหยุดอะแล้วนางก็แบบโอ้โอเค <laughs> แล้วนางก็นวดต่อ แล้วนางก็พยายามลงมาอีก เราก็เลยแบบมันหมด mood แล้วอะเราก็บอกว่า แค่นวด just massage is fine
อ่า mission นั้นล้มเหลว
อืม ล้มเหลวก็เลยแบบเซ็งว่ะอดเลย มึงไม่น่าปลุกกูเลย แล้วระหว่างทางที่กลับห้องอะเต็มไปหมดเลย แบบนั่งแล้วทุกคนเหมือนจะเดินมาเหมือนแบบ
เออ เออ
แล้วกูก็เหมือนเป็นโรคกลัวเหมือนเพิ่งเจออะไรมาก็แบบ
โอ้ยแล้วแล้วแล้วทรงเขาได้นะแบบว่าทรงเขาแบบขาวหล่ออ่ะ
เออ ทุกคนนั่งอยู่ที่ล็อบบี้เงี้ยห้าหกคนอ่ะมันเหมือนยิ้มให้แล้วบางคนก็จะลุกมากูแบบลุกทำไมไม่ต้องลุกแล้วกูจะกลับห้อง
เออ เออจริงเล่ามาก็รู้สึกว่าพี่เฉียงเขามีมีประสบการณ์ในสถานที่ท่องเที่ยวในแต่ละประเทศก็ดูมีเรื่องราวที่สนุกทุกที่เลยอ่ะ
สนุกครับ
เอาจริงชอบประเทศไหนสุดที่ไปมา
ชอบเอธิโอเปียนะ
ชอบอะไรที่เอธิโอเปีย
คือเหมือนเอธิโอเปียมันเป็นที่ที่ผมอ่ะกำลังหา passion ตัวเองเกี่ยวกับการท่องเที่ยวว่า
อืม
เหมือนรู้สึกไม่สนุกอย่างที่บอกว่าสายข้อมูลญี่ปุ่นเกาหลีอะไรมันเหมือนคนอื่นแล้วเราพยายามหา way ของตัวเองเสร็จแล้วเอธิโอเปียมันเจอชนเผ่าเจาะปากชนเผ่าเคี่ยนแบบ
อันอันอันที่อันที่อันอันอันใหญ่ๆอ่ะนะก็ต้องหูย
เออใช่ใช่ใช่ทุกอย่างเลยหรือว่ามีเรื่องของเขาที่มันดูแบบคนไทยรับไม่ได้แน่นอนเราเห็นแต่เราไม่ได้รู้สึกรังเกียจเรารู้สึกว่า
เหรอ อืม
เฮ้ยโลกมันกว้างว่ะโลกมันมีอะไรแบบนี้ด้วยเหรอ
เขาเจาะทำไมนะ
เพื่อความสวยยิ่งใหญ่ยิ่งสวย
อ๋อเหรอ
อืมใช่ หรือว่าเป็นแบบ bull jumping อ่ะตอนที่ไปอ่ะมันเป็นถ้าพี่ตั้มจะแต่งงานผมเป็นน้องสาวพี่สาวใช่ไหม
อืม อืม
เราก็จะเชิญทุกคนมาร่วมงานใช่ป่ะ
ครับอืม
แล้วผมเป็นผู้หญิงใช่ไหมเพื่อนเพื่อนพี่อ่ะจะต้องเฆี่ยนผมอืมผมก็จะวิ่งไปให้พี่เฆี่ยน
อืม
<laughs> เพื่อเป็นการแสดงว่าเราอ่ะแข็งแกร่งเราอ่ะอยู่เราคุ้มครองน้องชายหรือพี่ชายของเราได้แล้วเราแสดงความเสียใจว่าเอ้ยพี่ชายน้องชายจะจากครอบครัวไปแล้วเราก็จะให้เขาเคี่ยนเคี่ยนเคี่ยนเลือดเวอะเลยนะ
เออ เออ อืม ซึ่งซึ่งไอเหตุการณ์พวกเนี้ยพี่ได้ไปดูดูเห็น
ดูดูสดแล้วเรารู้สึกว่าโอ้โหเจอตัวเองแล้วอ่ะเราชอบอะไรแบบนี้เราอยากเห็นอะไรที่เราไม่รู้ว่ามีมันก็เลยเป็นจุดเริ่มต้น
อืมอืม
อืมเรารู้สึกว่าเอธิโอเปียช่วยชีวิตเราไว้ที่ทำให้เราได้เจอตัวเองด่านแรกว่าเราชอบอะไรในชีวิต
อืมอืมอืมมันก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ทำให้เรารู้สึกว่ามันก็เหมาะกับคอนเซปต์รายการพี่เลยเฉียงไปอยู่ไหนมาซึ่งในแต่ละคนนะผมว่าถ้าเลือกที่จะเที่ยวอ่ะเที่ยวในแบบของตัวเองดีที่สุด
ใช่ ใช่
อย่าไปเที่ยวตามใครลอกเลียนรูปแบบได้หมายถึงว่าอ๋อสไตล์แบบนี้อ่ะ backpack ฉันชอบแบบสไตล์นี้สไตล์ได้แต่ว่าการไปเที่ยวสุดท้ายอ่ะเราต้องเลือกเอาที่เราชอบเพราะฉะนั้นแล้วถ้าคุณยังนึกไม่ออกว่าเอ๊ะการที่เราชอบเนี่ยเราจะต้องวางแผนอะไรแบบไหนยังไงเนี่ยนะฮะไป
อืม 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 ก็เลยต้อง
ไปนี่เลยครับไปทัวร์กับ artralux ในคอนเซปต์ Customized Travel Experience ครับที่คุณสามารถวางแผนการเที่ยวได้เองครับโดยทาง artralux เนี่ยนะฮะจะคอยช่วยให้คำปรึกษาบริการต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องยื่นวีซ่านะฮะจัดทริปทัวร์จนไปถึงบริการเช่ารถพร้อมคนขับและบริการอื่นๆแบบครบวงจรได้เลย ลองใช้ดูไหม
ได้พี่เดี๋ยวถ้าผมอยากไปแบบสบายผมจะลอง
ไม่บอกให้เขาออกแบบแบบลำบากได้ <laughs> คือเขาออกแบบเขาออกแบบได้หมดตามใจเราต้องการ
แล้วเขาจะบอกว่าคุณเฉียงไม่ต้องโปรโมทให้นะคะ
เท่าที่ผมได้สัมภาษณ์กับคนที่เขาชอบเที่ยวคนเดียวมาสิ่งหนึ่งที่ผมสัมผัสได้จริงๆนะ คนไปเที่ยวแล้วได้อยู่กับตัวเองได้ได้เจอเหตุการณ์ต่างๆที่มันต้องผ่านด้วยตัวเองอะสิ่งที่เขาได้จริงๆคือ เขาได้คุยได้อยู่กับตัวเองและรู้จักตัวเองจริงๆอันนี้คือสิ่งที่ดีมากในการไปเที่ยวคนเดียวซึ่งวันนี้พี่เฉียงก็ได้ให้มุมมองหรือสไตล์การท่องเที่ยวอีกรูปแบบหนึ่งกับคุณผู้ชมนะหวังว่าคุณผู้ชมจะ happy แล้วก็ตามไปดูคลิปเขาด้วยนะฝากช่องหน่อยพี่เฉียง
ครับ ช่องเฉียงไปอยู่ไหนมานะครับแล้วก็ฝากเสียงเฉียงเฉียงไปอยู่ไหนมา
ครับ เฉียงเฉียงไปอยู่ไหนมา
เออเนี่ยพี่เป็นนักร้องพี่ต้องทำได้ดิ
ถูกปะ อ่ะถ้าทำไม่ได้แย่นะ เฉียงไปอยู่ไหนมาวันนี้ขอบคุณพี่เฉียงมากครับขอบคุณครับ
เออได้ขอบคุณครับ
เอาละคุณผู้ชมครับ Really ครั้งหน้านะครับเราจะมาพูดคุยกับสายท่องเที่ยวคนไหนต้องกดติดตามนะกดไลค์กด subscribe ไว้นะครับวันนี้ลาไปก่อนเลยครับสวัสดีครับ Really
จริงเหรอ จริงดิ